องที่เข้ารับอิสลามนะครับถามว่าผู้ชายรับอิสลามแล้วอยากจะถามอาจารย์ว่าจะกลับไปบวชนะครับกลับไปบวชพระให้กับพ่อกับแม่เนี่ยได้หรือไม่ นะครับแล้วก็ท้ายคำถามบอกว่ากำลังนั่งฟังอยู่ด้วย
ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็น
ครับ
ศาสนาที่ เรียกร้องไปสู่ความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ซึ่งการที่ใครสักคนหนึ่งจะประกาศตนเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม เป้าหมายก็คือเกิดจากหัวใจที่ศรัทธา ไม่ใช่รับอิสลามแบบแฟชั่น
ครับ
หรือเขาเป็นมุสลิมกันก็เป็นมุสลิมไปกับเขาด้วย
ครับ
หรือเป็นมุสลิมตามบรรพบุรุษ หรือจากสภาพแวดล้อมนั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่อิสลามเรียกร้อง ให้เป็นมุสลิม แต่ให้เกิดจากศรัทธาในหัวใจเราจะเห็นได้ว่า ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน หลายอายะห์ ที่ได้พูดถึงการสรรสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้ได้
ครับ
เชื่อมั่นศรัทธามั่นกับหัวใจจริงๆแล้วก็ประกาศออกมาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เพราะว่าการที่ เป็นมุสลิม ด้วยหัวใจศรัทธาเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ก็ยังสามารถรักษาสถานะของการเป็นมุสลิมไว้ได้
ครับ
อิสลามไม่ใช่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่นึกจะสวมก็สวมนึกจะถอดก็ถอด
ครับ
ไม่ใช่มันอยู่ในหัวใจนะมันฝังแน่นอยู่ในหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นมุสลิมแล้ว ถามว่าแล้วจะ กลับไป บวชให้พ่อให้แม่
ครับ
แล้วกลับมาเป็นมุสลิมใหม่จะได้ไหม ไม่ได้โดยเด็ดขาด
ครับผม
เพราะงั้นก่อนที่จะเป็นมุสลิมคิดไตร่ตรองพิจารณาให้รอบคอบว่าศรัทธาหรือยัง อย่างนี้แหละมันคือปัญหาในสังคมของเราที่เกิด หลายครั้งหลายคราหลายต่อหลายสถานที่เนื่องมาจากว่าเรารีบร้อน
ครับ
ว่าคนคนหนึ่งเขาจะเป็นมุสลิมบางคนมาเพราะด้วยความรัก พอหมดรักก็เลิกเป็นมุสลิม
ครับ
หรือบางคนมาด้วยเหตุปัจจัยอย่างอื่นพอมันหมดเหตุปัจจัยก็เลิกเป็นมุสลิม ใช่ไหม
ครับ
นั่นไม่ใช่
การศรัทธาที่แท้จริง
เพราะงั้น อิสลามถึงได้วางบัญญัติว่าอย่านิกะห์
ครับ
ให้กับหญิงใดชายใดที่ยังเป็นมุชริกยังเป็นผู้ที่ตั้งภาคีอยู่จนกว่าฮัตตายุมินฮัตตายุมินนะจนกว่า
ครับ
เขาหรือเธอจะได้
เป็นผู้ที่ศรัทธา
เป็นผู้ที่ศรัทธาเสียก่อน
ครับ
ถามว่าเราจะดูยังไงว่าคนคนหนึ่ง ได้ศรัทธาแล้ว การที่เราได้ยินเขากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั่นเป็นเพียงบทเบื้องแรก ของการประกาศตนว่าเป็นมุสลิม
ครับ
จะถามว่ามันครอบคลุมหรือยังยังเพราะอีหม่านนั้นมันมีองค์ประกอบอยู่3ประการ
ครับ
3หลักใหญ่ๆด้วยกัน1คือเชื่อในหัวใจ2ปากปฏิญาณออกมาแล้วก็3พฤติกรรมการปฏิบัติ
ครับ
แต่นี้ ปากเขาพูดเนี่ยเราได้ยิน
ครับ
หัวใจของเขาจริงหรือไม่จริง เราไม่รู้
ครับ
ประเด็นนี้เรามอบให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เหลืออีกข้อหนึ่งก็คือพฤติกรรม
ครับ ปฏิบัติออกมา
เราจะดูว่าคนคนนี้เขาศรัทธามั่นแล้วเขาจริงแล้วก็ดูที่คำพูดของเขาแล้วก็พฤติกรรมของเขา
อืม ที่แสดงออก
จนกว่าจะมั่นใจว่าเขาเนี่ยเป็นมุมินแน่แล้ว
ครับ
เขาเป็นผู้ศรัทธาแน่แล้วเราถึงจะนิกะห์ให้
อืม
เพราะถ้าไม่ได้เกิดจากเหตุนี้ เกิดจากให้กล่าวชัลลาละละแล้วก็นิกะห์ไป
อ่าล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 าอืม ครับ
มันก็เป็นปัญหาอย่างนี้แหละเพราะไม่ได้จากหัวใจที่ศรัทธา
อืม
ใช่ไหมอ่ะ ถามว่าการที่เป็นมุสลิมเนี่ย จะต้องตัดพ่อตัดแม่กันเลยหรือไงไม่ใช่
อืม ครับ
อิสลามไม่ได้สอนให้ตัดพ่อตัดแม่ ยังต้องทำหน้าที่ของการเป็นลูกอยู่
อืม
หรือถ้าเป็นญาติพี่น้องก็ยังเป็นญาติพี่น้อง
ครับ
สามารถที่จะคบหาสมาคมปฏิบัติรับใช้
อืมไปเยี่ยมเยียมกันได้ปกติ
ทำความดีได้ในทางสังคมแต่ในเรื่องของศาสนาอย่าไปก้าวก่ายกัน
ครับ อืม อืม
ละกุมดีนุกุมวะลียดีนศาสนาของพวกเจ้า ก็คือศาสนาของพวกเจ้าศาสนาของฉัน
ครับ ก็คือศาสนาของฉัน
ก็คือศาสนาของฉันเพราะฉะนั้นถ้าจะไปก็ไปอย่ากลับ
อืม
ถ้าจะมาก็มาแล้วอย่าลาออกไป
อืมครับผม
เพราะงั้นมันต้องตัดสินใจ ให้เด็ดเดี่ยว
ครับ
ไม่ใช่นึกจะเป็นมุสลิมก็เป็นเดี๋ยวนึกจะลาไปบวชก็
ครับก็ไป
บวช
ครับ
แล้วก็กลับมาเป็นมุสลิม
อืม
อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาเพื่อเป็นพฤติกรรม ของบรรดามุนาฟิก
ครับ
ผู้กับกรอกทางด้านการศรัทธา
อืมครับผม ก็คิดว่าผ่านนะครับในประเด็นนี้คือชัดเจนครับพี่น้องจากคำตอบของอาจารย์ฟาริดเฟนดี้นะคือไม่อนุญาตนะครับให้ออกไปแล้วก็กลับมาออกไปกลับมาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาตนะครับ
ตอนนี้จะฝากประเด็นนี้ให้ บรรดาคนที่เป็นผู้นำ ในมัสยิด
อืมครับ
หรือในองค์กรต่างๆเนี่ยขอให้ระมัดระวัง
ต้องตรวจสอบให้ดี
ว่าตรวจสอบ
ครับ
ว่าการที่เราจะนิกะห์
อืมครับ
ให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงเขากล่าว
อืม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็
ครับ
นิกะห์ไปเพราะว่าปัญหาสังคมมันเกิดตามมานี่เป็นกรณีหนึ่งนี่เป็นรายหนึ่ง
ครับ อืม
อย่างที่เราได้เห็นอยู่ในหลายสถานที่เวลาเป็นเวลาตาย
ครับ
แล้วทำยังไงอะ
อืมคราวนี้ก็สับสนด้วย
เวลาเป็นเวลาตายบางทีนี่ก็เกิด ลูกเต้า
ครับ
ลูกก็ไปทางศาสนาของพ่อก็มีไปทางศาสนาของแม่ก็มี
อืม ครับ
ไปกันคนละทิศคนละทางก็เพราะอันนี้อย่างนี้
อืม ครับ
เราไม่ได้มั่นคง
อืมก็
ยืนหยัดในการเป็นมุสลิมจริงๆเพราะงั้นดูให้ละเอียดรอบคอบ
ฝากกับผู้นำ นะครับ อืม
ดูแล้วต้องอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยนะ
อืมครับ
ว่าถ้าเป็นมุสลิมแล้วจะต้องอย่างนี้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 ยืนหยัดในกรอบของศาสนาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตในวันข้างหน้าเราก็ต้องยืนหยัด
อืม
รักษาศาสนาให้ได้
ครับ
ส่วนในทางสังคมก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ อย่าตัดขาดญาติมิตรอย่าตัดพ่อตัดแม่
อืม ครับ
เพราะว่าเขาถึงแค่เขาไม่ได้เป็นมุสลิมแต่อิสลามก็สอนให้ทำดี
อืม
เหมือนอย่างกรณีของอัสมาบินติอบีบักริน
ครับ
มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มาเล่าให้นบีฟัง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
บอกว่าแม่ของฉันเนี่ยมาหาฉัน
ครับ
วะฮียมุชริกะตุนแต่ว่าแม่ของฉันเนี่ยยังไม่ได้รับอิสลาม
อืม
แม่ของฉันมาหาฉันโดยที่เธอ มีความจำเป็นมีเหตุธุระปะปัง
ครับ
เราถามไปถามนบีว่าจะให้ฉันทำอย่างไร
อืม
จะทำอย่างไรกับแม่ของฉันฉันจะปฏิบัติตัวอย่างไรกับแม่ของฉันนบีก็ไม่ได้ตอบ รอวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืมครับ
แล้วอัลลอฮฺก็ลงวะฮี เรื่องนี้มาในซูเราะห์อัลมุจาดะละห์
อืม
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกอติลูกุมฟิดดีนอัลลอฮ์ไม่ห้ามพวกเจ้าบรรดาผู้ซึ่งที่
อืม
เขาไม่ได้เป็นมุสลิมแต่เขาไม่ต่อสู้กับพวกเจ้าในเรื่องของศาสนา
ครับ
แล้วก็ไม่รุกรานขับพวกเจ้าออกจากที่อยู่อาศัย
ครับ
อัลลอฮ์ไม่ห้ามนะไม่ห้ามพวกเจ้าไม่ห้ามอะไรอันตะบัรรูฮุมในการที่จะทำดีกับพวกเขา
อืม อืมทำดีกับเขาครับ
วะตุกซิตูอิลัยฮิมให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาด้วย
อืม
อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนแท้จริงอัลลอฮ์รักผู้ที่ให้ความเป็นธรรม
อืมครับ
เราเห็นไหมเนี่ยว่าข้อบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่วางไว้เนี่ย
ครับครอบคลุม
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นมุสลิม
อืม
แต่หน้าที่ของเราก็คือเราต้องทำดีกับเขาแล้วก็ให้ความเป็นธรรมอย่าไปซอเลมอย่าไปอาธรรมอย่าไปละเมิดอย่าไปริดรอนอย่าไปข่มเหง
อืม ครับ
ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมคนนั้นเขาไม่ได้ตั้งตนเป็นศัตรูเขาไม่รุกรานมุสลิม
อืม
เขาไม่ได้ทำลายศาสนาอิสลาม
ครับ
หน้าที่ก็คือต้องทำดีและให้ความเป็นธรรมแต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกอินนามายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะกอตะลูกุมฟิดดีนแต่ที่อัลลอฮ์ห้ามพวกเจ้าก็คือบรรดาผู้ที่ไม่ได้เป็นมุสลิม
ทำดีต่อเขา
แต่ว่าพวกเขาต่อสู้กับพวกเจ้าในเรื่องของศาสนา
อืม ครับ
แล้วก็ขับพวกเจ้าออกจากที่อยู่อาศัยแปลว่ารุกรานมุสลิม
อืม ครับ
ประกาศตนเป็นศัตรูแล้ว
เป็นศัตรู
วะซอฮารูอาลาอิกรายิกุม รวมถึงคนที่ให้การสนับสนุน
อืม
ในการรุกรานมุสลิมในการทำลายอิสลามด้วยคนที่ให้การสนับสนุนถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ข้างหน้าในการกระทำการซะเอง
ครับ อืม ครับ แต่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
แต่เบื้องหลังให้การสนับสนุนนั่นก็เป็น
ครับ อืม
จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ห้ามที่จะไม่ให้เอาคนเหล่านี้มาเป็นมิตร
ครับ อืมเป็นพรรคเป็นพวก
เอามาเป็นมิตรไม่ได้กับเขาด้วยนี่คือข้อบัญญัติของอิสลาม
ครับผม
ที่บอกว่าอยากจะฝากไว้กับคนที่เป็นอิหมัมหรือคนที่เป็นหัวหน้าองค์กรเนี่ย
ครับ
ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจว่า
ครับ
อะไรได้อะไรไม่ได้
อืม
สิ่งที่ห้ามโดยเด็ดขาดก็คือเรื่องของศาสนาศาสนาของเขาเราก็ไม่ต้องยุ่ง
ครับ ครับ
ศาสนาของเราเขาก็ไม่ต้องยุ่งแยกกันเรื่องของ
ก็ไม่ต้องยุ่งครับ อืม
ความเชื่อและการปฏิบัติ
ครับ
ในเรื่องของศาสนาส่วนเรื่องอื่นๆก็ใช้ชีวิตปกตินี่นะ
ครับ ครับ
ทำดี ปฏิบัติรับใช้พ่อแม่
ครับทำได้ปกติเลย
ถ้าถามว่าในกรณีอย่างนี้จะไปบวชพระ
อืม ครับ
ให้กับพ่อกับแม่
อืม
จะไปบวชให้กับพ่อกับแม่ ถามว่าทำได้ไหม
ครับถ้ามองในสายตาเขาก็คือการทำกลับไปทำความดีให้กับพ่อแม่
ไม่ใช่อันนี้มันเรื่องศาสนาไงมันเรื่องแปลว่าย้อนกลับไปสู่ศาสนาเดิมอันนี้ถ้าในทางภาษาวิชาการเขาเรียกว่ามุรตัดละ
อืม ครับ อืม
สิ้นสภาพ
การเป็นมุสลิม
จากการเป็นมุสลิมคือไม่ได้หมายความว่าแขวนการเป็นมุสลิมไว้ชั่วคราวแล้วกลับไปเป็นกาเฟร
อืม อืม สวมใหม่
แล้วพอกลับมาก็มาสวมใหม่อันนั้นไม่ใช่
อืม ครับผม
อิสลามไม่ใช่เสื้อผ้านะ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
จากศรัทธาในหัวใจจริงๆ
ครับก็ผ่านนะครับในคำถามแรกนะครับ